น้ำขึ้นเยอะเลยครับท่านมากเลยครับท่านผู้ชมครับเนี่ย
โอ้น้ำขึ้นเยอะตอนนั้นเรามานี่ เราต้องเดินลงไปถึงข้างล่างนะ
น้ำมันเข้าไปในสวนแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหน้ำนะฮะเยอะมากเลยครับเรามาดูกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีการขอขมา
เชฟ น้ำนะครับ ปึ้มนะครับเนี่ยน้ำปึ้มเลยนะครับ ดูสวยมากครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห สวยมากนะครับเนี่ยคุ้งน้ำนะครับโอ้โห
นะตอนนั้นเรามานี่เราก็ลงไปที่ลึกนะ
น้ำเชี่ยวเลยนะเนี่ย น้ำเชี่ยวมากนะครับท่านผู้ชมแถมน้ำเข้าไปในสวนด้วยนะฮะ
ต้นยางนานะ
อ๋อยางนานะเห็นคุณน้าบอกว่าเป็นต้นยางนานะครับ
ต้นยางนา ช่อสูงๆนั่นน่ะยางนา หลายต้นอยู่นะนั่นน่ะ เมื่อคราวที่แล้ว
นี่นะครับ น้ำเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นยางนานะฮะเป็นยางนาเห็นน้าชายเขาบอกทำไม้กระดานได้นะครับ โอ้สวยนะครับบรรยากาศเยี่ยมจริงๆครับ เยี่ยมจริงๆบรรยากาศครับ ชอบชอบชอบฮะ เห็นต้นไม้เห็นอะไรเงี้ยเยอะแยะชอบครับ โอเคครับสวัสดีครับ